มันเหลืออีกแค่ไม่กี่วันเองนะพี่ที่ มันจะหมดเวลาทางของทางมหาลัยอะค่ะตอนนั้นมันจะไม่ทันเลยนะพี่ที่เขาจะตัดสิทธิ์หนูเพื่อนๆคนอื่นเขาก็ไปจ่ายค่าเทอมหมดแล้วนะคะ มีไปรษณีย์มาส่งหนูค่ะ ตอนนั้นหนูไม่มีสมุดบัญชี พระองค์ติดต่อมาแล้วให้ราชเลขานะคะตอบจดหมายกลับมาว่า ให้หนูส่ง ไปเสร็จแล้วก็ ที่หนูต้องจ่ายค่าเทอมค่าใช้จ่ายที่หนูต้องเรียน ในแต่ละเดือน ไปให้พระองค์ แล้วจดหมายไปรษณีย์นั้นก็มาถึงหนูแล้วก็ พร้อมกับเงินค่าเทอม เทอมแรกของหนู จำนวน 20,000 บาทใส่มาในซองไปรษณีย์ค่ะให้หนู เป็นคน เซ็นรับ